เทคนิคการสื่อสารให้อีกฝั่งเข้าใจมาฟังเคล็ดลับจากนักจิตกันวันนี้ ขอเร็วๆ สักหนึ่งวิธีรู้ว่ามีเยอะเอาอะไรดีคะ
โอเค ค่ะ เทคนิคการสื่อสารให้เข้าใจนะคะต้องใช้ I message ค่ะ
ไอ้นี่ฉันนะฉันอ่ะฮะ
อืมฉัน message ก็คือถ้าเป็นภาษาเธอเนาะเธอพี่จะกลับบ้านกี่โมง
อืม อันนี้ประจำเลยโอ้โหมาถึงเธอจะกลับบ้านกี่โมง
อืมนี่เธอนี่เป็นเธอมากๆเออ นี่เป็น you message แต่ถ้าเป็น I เนาะหนูรู้สึกเป็นห่วงค่ะถ้าพี่กลับบ้านดึก
อ่าฮะ โอเค
อืมเหมือนกัน
ก็เขาก็จะแบบไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็กลับแล้วอ่าฮะ
เออ อ่ะอ๋อได้ยินว่าอีกครึ่งชั่วโมงพี่จะกลับใช่ไหมเออหนูคงรู้สึกดีใจมากๆเลยว่าเดี๋ยวถ้าอีกครึ่งชั่วโมงพี่จะกลับมาถึงบ้านแล้ว
อ่าฮะ เป็นภาษาของคุณนะ
โอ
แต่แบบนี้แต่ให้ใช้คำแทนตัวเองว่า I
้ เป็นใช่เป็นฉันฉันรู้สึก
โอเคหลักการของมันคือให้บอกความรู้สึกตัวเอง
เออ ใช่
แต่อย่าพูดแบบประชดประชันนะ
อา
อ่า
ฉันรู้สึกไม่สบายใจที่พี่กลับบ้านดึกอันนี้คือ
อ่าฮะ
you
อันนี้คือ you อ๋อ
<chuckles> แต่ว่าแค่เริ่มต้นด้วย I อาอันนั้นยังไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ต้องแค่บอกว่า I
ฉันรู้สึกแบบไหน
ฉันรู้สึกแบบไหน
อืมแล้วก็ถ้าจะให้ดีมากๆก็คืออาจจะเป็นเช่นฉันรู้สึกดีเนาะฉันรู้สึกบวก
อ่าฮะ
ในพฤติกรรมบวกอา
อันนี้คือหลักการของมันวิธีการสื่อสาร
ใช่ ค่ะ
ใช้กับทั้งแฟนก็ได้ลูกก็ได้อะไรก็ได้หมด
อืมใช่ได้กับทุกคนเลยเนาะอืม
แบบนี้ ได้กับทุกคนเลยและคนจะเริ่มเข้าใจเรา
ใช่ค่ะ
ลองเอาไปใช้ดูนะครับ